นี่มันหลายครั้งหลายหนแล้วนะพี่ชักจะทนไม่ไหวขึ้นมาจริงๆซะแล้วด้วย
โธ่พี่แสดใจเย็นๆสิฮะ พี่อ้วนก็โทรมาหาพี่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
มันก็โกหกอะสิพี่อะรู้นิสัยมันดี <laughs> มันเลวจริงๆเลยไอ้คนไม่รักดี พยศกับเมียที่แสนดีอย่างพี่ได้ลงคอ
อะไรเหรอคะพี่แสดคุณชม
ก็อีพี่อ้วนนะสิเมื่อคืนนี่มันไม่กลับบ้านแล้วมันโทรมาบอกว่าไงรู้มะมันบอกว่ามันไปนอนค้างบ้านเพื่อน อมพระมาพูดนะพี่ก็ไม่เชื่อ เชื่อมากมันจะต้องไปหาผู้หญิงแน่นอน เลวจริงเลย
โถพี่แสดนี่แล้วพี่อ้วนก็จะไปโกหกพี่แสดทำไมล่ะครับ
มันก็กลัวพี่ตามไปอาละวาดน่ะสิ โหเอ้ยอุตส่าห์หุงข้าวหุงปลาให้กินแล้วยังเลี้ยงไม่เชื่องอีก
หนูว่าใจเย็นๆดีกว่านะคะค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่า
ค่อยๆไม่ไหวแล้วล่ะจ้ะ ใจพี่เนี่ยมันมีแต่แค้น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 อย่างเดียวเท่านั้นแหละ
แล้วพี่แสนแน่ใจเหรอคะว่าเขาอยู่กับผู้หญิงอะ
แน่ใจสิ
เห็นด้วยตาเลยเหรอคะ
พี่ก็สันนิษฐานเอาอะ
อืม
นั่นไง
อืม เอางี้นะคะ บุญว่าเดี๋ยวพี่แสดโทรศัพท์ไปที่บ้านเพื่อนของพี่อ้วนดีกว่าลองเช็คดูว่าพี่อ้วนอยู่หรือเปล่าบางทีเขาอาจจะอยู่จริงๆก็ได้นะคะ
อ้าวแล้วถ้าเขาไม่อยู่อ่ะอายเขาแย่สิ
อายก็อายสิไม่เห็นเป็นไรเลยเราจะได้รู้เลยไงว่าเขาอยู่หรือเปล่าดีไหม
ใช่
เหรอ
ลองโทรดีกว่า
เอาลองก็ได้
อะไรเหรอคะ
เปล่าครับ ผมกำลังคิดว่า คุณบูลนี่เก่งไม่เลวเลยนะฮะกับเรื่องอย่างเงี้ย สงสัยจะมีประสบการณ์
อ๋อ เออเปล่าแล้วค่ะคือ บุญคิดว่าเราจะกล้าทำในสิ่งที่ควรกล้าแล้วก็อายในสิ่งที่ควรอายแล้วอีกอย่างบุญไม่ค่อยชอบที่จะรู้อะไรครึ่งๆกลางๆด้วยชอบรู้ให้มันชัดเจนกันไปเลย
อืมเหมือนผมเลยฮะคุณบูล แล้วมีอีกอย่างนะฮะ ผมนี่เกลียดที่สุดเลยฮะคือการที่พูดไม่จริงเนี่ย โดนหลอกลวงโดนโกหกนี่มันมีความรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นไอ้หน้าโง่ยังไงก็ไม่รู้คุณบุญคิดเหมือนผมไหมครับ
น้องบูนจ๋า โทรไปบ้านคุณอมรเศรษฐ์นะนี่
อยู่วะเซ
พี่อ้วนงัวเงียขึ้นมารับสายเองโอ้ยตายแล้วหลอกให้เราแคลงใจซะแทบแย่
เห็นไหม นะ
ขอบใจน้องบูนนะจ๊ะที่ยุให้พี่โทรศัพท์พี่สบายใจแล้ว อาหอนนี่อ้วน
โอ้โห ตรงนี้นี่คุ้นตาจังเลยนะคะ เวลาที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแวร์ซายน์เนี่ย ก็ต้องมาถ่ายรูปคู่กับอนุสาวรีย์นี้ทุกครั้งเลย
ก็คงเหมือนกับหอไอเฟลมั้งครับ เห็นกันจนคุ้นตาเลย ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกใหม่เลย
คุณชงเบื่อหรือยังคะ ที่บูนมาเกาะติดคุณชงพาตะเลงไปไหนต่อไหนเนี่ย
ไม่เบื่อหรอกครับ ผมว่าเที่ยวคุณบูนเนี่ยสนุกเดียว ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใครคะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็พูดไปเรื่อยอย่างนั้นนะฮะ เราเข้าไปข้างในกันดีไหมครับ
ค่ะ คุณชงนี่รู้เรื่องเกี่ยวกับแวร์ซายน์นี่มากเลยนะคะ เรียนมาหรือว่าอ่านหนังสือคะ
ผมเคยเดินตามกลุ่มทัวร์อยู่กลุ่มหนึ่งนะฮะตอนมาครั้งที่แล้ว เดินตามไปแล้วก็ได้ยินไกด์เขาอธิบายไป แล้วผมก็ศึกษาจากในหนังสือด้วย
อืม
ผมชอบที่นี่มากเลยนะฮะ แล้วก็ชอบสวนที่นี่ด้วย สวนที่นี่มีชื่อมาก มีชื่อเสียงมากเลยนะฮะในเรื่องของการกำหนดความงามของสวนให้เข้ากันกับธรรมชาติ ถ้ามองสวนแห่งนี้จากข้างบนนะฮะ จะเห็นว่าสวนแห่งนี้เข้ากันกับธรรมชาติและทิวทัศน์รอบๆข้างนี้มาก และที่สำคัญสวนแห่งนี้ทำให้วังแห่งนี้โดดเด่นขึ้นมากเนี่ย
คุณนี้รู้มากจริงๆนะคะนี่ทำไมถึงรู้เขาไม่น่ารู้เยอะขนาดนี้เลย
นี่ผมไม่แน่ใจว่าคุณบูลกำลังชมหรือด่าผมกันแน่นะฮะเนี่ย แต่ที่แน่ๆนะฮะตั้งแต่ผมคบกับคุณบูลมาเนี่ย คุณบูลทำให้ภาษาไทยผมดีขึ้นมากเลยนะฮะ ไปเลยครับ
คุณชงอยู่เมืองนอกนานๆอย่างนี้ไม่เบื่อเหรอคะ
ก็ คงไม่ฮะ
แล้วทำไมคุณถึงเลือกเรียนเมืองนอกไม่เรียนมหาวิทยาลัยที่เมืองไทยล่ะคะ
คงจะเป็นเพราะลมมั้งฮะ ลมพัดผมมา
ลมเหรอคะ
ฮะลม
ลมอะไรคะ
เออ คงจะเป็นลมวัยคะนองในตอนเด็กของผมมั้งฮะ ผมเรียนจบม.6 แล้วผมก็มาอยู่ที่นี่ มาอย่างไม่มีแผนการอะไรทั้งสิ้นเลยฮะ มาอยู่กับเพื่อนได้ประมาณ2 เดือนที่ปารีสนะฮะ แล้วก็ย้ายกลับไปลอนดอน อยู่จนกระทั่ง ถึงทุกวันนี้ฮะ
คุณชงเลยเงียบไปเลย
อ๋อไม่หรอกฮะ ผมกำลังคิดเรื่องที่จะเล่าให้คุณบุญฟังนะฮะ
ก็เล่าเรื่องส่วนตัวของคุณชงก็ได้นี่คะ ว่าทำไมถึงไม่เรียนที่ปารีสแล้วทำไมถึงไปเรียนที่ลอนดอน
ก็ผมรู้ภาษาฝรั่งเศสไม่กี่คำเนี่ยฮะจะให้ผมอยู่ที่นี่ทำไมฮะ
อ้าวแล้วทำไมถึงมาเริ่มที่ปารีสก่อนล่ะคะทำไมไม่ไปลอนดอนเลย
จะให้ผมตอบยังไงดีล่ะฮะ ผมมาตามหาส่วนที่ผมขาดหายไป ผมมาปารีสเนี่ย เพื่อมาตามหาส่วนที่ผมขาดหายไป
นั่นคือผู้หญิงใช่ไหมคะ ส่วนที่ขาดหายไปของบุญชง คือผู้หญิง หรือความรัก
ครับ ความรัก ผู้หญิง ผมมาตามหาเขาที่ปารีสนะ
แล้วตามหาไม่พบเหรอคะส่วนที่ขาดหายไปอ่ะ